ที่นัดบอดกับเด็กฮยอนซองใช่ไหม บอกให้เลิกจับก้นเธอสักทีไงไอ้โรคจิตนี่
พอดีว่าผมกลัวโดนเข้าใจผิดนะครับ ก็เลยถ่ายนี่เผื่อเอาไว้ด้วยบนรถไฟ
ฮะบนรถไฟ ว้าว ได้เจอกันอีกรอบจนได้นะ
โอ้
แล้วคนอื่นไปไหนล่ะ
ครับ คนอื่นเลือกคู่กันหมดแล้วก็เลย
เริ่มจะเย็นแล้วออกไปเที่ยวกันเถอะ วันนี้ฉันจะเที่ยวเล่นให้สมใจอยากเลย ไปเถอะ
เดี๋ยว
수많은 사람들 중에 그대만 보여. Cause you're my love, my baby. 내 가슴이 먼저 그대에게 말해요. Cause you're my destiny.
มาแล้ว
유난히도 오늘따
เอาเลย
라 설레이네요. 그댈 보는 이 순간 feel good. 오늘보다 내일은 더 좋아질걸요. My love, my destiny. Love
เฮ้ยนี่
is you, is you. Love is you. 유난히도 오늘따라 설레이네요. 그댈 보는 이 순간 feel good. 오늘보다 내일은 더 좋아질걸요. My love, my destiny.